สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ครับ มื้อนี้ผมสิพาเบิ่งบักสีดาครับ หลังจากที่ตัดกิ่งแล้วนะครับ ว่ามันจะออกดอกออกหมากดกส่ำใดนะครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ตั้งแต่ตัดยอดนะครับ ตัดกิ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หมากติดแทบทุกกิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดดกดีเลยครับ นี่ครับ สำหรับ ถ้าเป็นห่อนี่เสร็จนะครับ เฮาสิเอาหมาก เฮาตัดนี่ต่อครับ ตัดอีกสี่คู่คือเก่าครับ ตัดคือเก่านะครับ ครับ ตัดอีก มันก็จะแตก กิ่งแตกดอกอีกนะครับ นี่ครับ นี่สิพอห่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เอากิ่งละนี่นะครับ เอาละหมาก หมาก หมากไปนะครับ ดกอยู่ครับ เอาต้นหนึ่งประมาณบ่เกินห้าหมากนะครับ อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็คงจะได้ห่อครับ นี่ครับ ห่อไปเรื่อยก็ตัดออก กิ่งนี่ก็ตัดออกครับเนี่ย ก็ติดออกมาอีกครับ มื้อนี้ห่อแล้ว พอดีครับ ไล่ๆกันไปเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคือการคลิปที่ห่อเนาะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกเนาะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ